เดินด้วยใจอดทน หากใครสักคนนั้นคงชุดมือกันขึ้นไป
อ่ะวันนี้ยังไงพี่ปุ๊ก
วันนี้ก็จะแดกกันแดกให้เรียบครับ เพราะว่ามันมีทีมอ่อนอยู่ประมาณ 7 คนครับ ทั้งหมดเรา 8 คนครับ
เอ้ยเดี๋ยวชื่อวันนี้เราชื่ออะไรนะชื่อโปรเจกต์
อะไรวะ ตีทะลุฟ้า
คอยดูไม่แม่นว่ะ ได้ โอเคโอเคขอบคุณมากครับผม โอเคดึงลงโอเค แค่นี้ก็ลงแล้ว
รอค่ะนาย โอเค
โอ้สนามนี้
แล้วมึงอ่ะ แมนอ่ะ
โทรลุงยังถอดอ้าวถอดแล้ว
ถอดแล้วถอดแล้วถอดแล้วโอเคครับ ได้
เขาจะถ่ายรูปมาใช้ถามเรื่อง driver เสาแคดดี้มึงเนี้ยมึงให้เขาทำนี่
มึงก็ให้เขาถ่ายดิ
เฮ้ย
มาดิมาดิ
พี่ตัวพี่ตัวพี่ตัว
พี่โป้พี่ตัว
พี่ชายพี่ตัว พี่เด
ไม่น่าเชื่อว่าคน56 57จะหน้าตาดีอย่างนี้
นี่
ไหนพี่เต๋าแพ้พี่เต๋ายังพี่เต๋า
ปาร์ตี้อย่างเดียว
เขาให้มา
เข้าเทศกาลบอลโลกครับ
ยังไง
ไอ้ป๊อปไปที่มึงอ่ะ
ก็มึงอีเวน
เอาแล้วมึงไม่ตีอะโอ้ รออะไร
รอให้มันไปก่อนดิ
มองแค่นั้นรอได้ครับหาเห็นแน่นอน
มันต้องเล็งเฮียอะไรวะโอ้
ตีสองหน่วยเลยโอ้ตีไก่ ตีสองหน่วยเลยตีไก่ มันตีไก่
มันอยากจะคุยกูปะหรอก
เอาลองถามลอง
โอ้
ครับ
คิดว่าเดี๋ยวมึงเพิ่งสึกเดี๋ยวกูมึงโปคิดว่ามันจะไปถึงตรงไหน
ก็น่าจะบ่อทราย
บ่อทรายนะเดี๋ยว
อาจจะปิ่มๆแถวนั้น
เกินบ่อทรายหรือ
น่าจะปิ่มๆครับ
อืดอืดอืดโอเคอ่ะกูรอดู โปทำไม่ดีกูจะไม่เรียนแบบโปนะ
ต้องเลยครับ เบอร์ดี้ครับ หลุม3พา4
โอเค
เฮ้ยว่าไม่ลงเลย
คุยแถวบ้านกูไม่ได้เรียกเบอร์ดี้อะไรเงี้ย มันว่าลูกนี้เป็นยังไง วันตีอะไรเนี่ย
พัดโบกี้
โอเค
ให้ตรงนี้นะให้ตรงนี้ให้
คอยดู
ในมันจะเป็นหัวในจริงไหม
คนเจาะนี่ เฮ้ยเฮียกลางดูเลย แม่งพี่เดชของเรา พา341เฮ้ย
เยี่ยมมาก
สวยมากพี่เด ว่าออนคนเดียวในกวนเลยนะ
โอ้ยทะลุ
ทะลุนี่
ไปไหนเนี่ยเออ
มันต้องอย่างนี้
เยี่ยม
โอ้ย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 
เฮ้ย
มึงยาวไปแล้วผมมึงอะยาวไปแล้วยาวพอดเลย ยาวไปแล้วมึงผมมึงยาวไปแล้ว
ผลงานเป็นบ้างครับผลงานเป็นไงบ้างท่าน
ผลงาน
บานเข้าป่า
ผลงาน รู้สึกว่า ป่าไม้มันเอาไปกิน
อ๋อคุณจบป่าไม้มาฮะ
Lady and gentlemen I am ทัดไทยภายจันทร์โปรฟอร์มเชียงใหม่
สัตว์มึงเหมือนนางงามเลยเฮีย ตีไม่ดีกูรอฮาเลยนะมึง มา
ตีทะลุฟ้า
โอ้โห บิดเอวนิดๆฮะแต่ไปไกลมากไปไหนไม่รู้
I am O Maxis Come from นครราชสีมา
มึงจะทำไงเนี่ยมึงทำไงกับลูกเนี่ย
ก็ตีให้มันไปข้างหน้า
โอ้โหโปเขาบิดนิดๆฮะแต่แบบ มัน complete นะ ไปเล็งหลังเลย
เล็งหลัง นี่แหละนาย
น้อง
นี่น้องเอาไปเข้ากล้องหน่อย
ก็สวยจริง
สวยไหม
โอ้ยเพิ่งตีกูเล่าให้ฟังนั่นมีแบบทาครีมกันแดดให้พี่หน่อยไอ้เหี้ยตัวไอ้สัตว์
มึงไม่ตามมึงไม่
ไอ้ตัวเป็นง่อยเนี่ย
ไม่พูดตกลงเล็งตรงไหนวะเนี่ยเล็งตรงไหนแคดดี้
เล็งต้นไม้ใหญ่เลย
โอเคเล็งต้นไม้ใหญ่
เอางี้ก่อนมึงเล็งลูกไหนก่อนเนี่ย
กูว่าจะเล็งลูกนี้แหละแต่อาจจะตีไปโดนลูกนู้น
เลี้ยวขวาสวยนะสวยไหม
ที่15ภาษีนะครับภาษีนะครับผมทัดไทยภายจันทร์โปรกอล์ฟจากเชียงใหม่นะครับ
ไอสัตว์มึงจะมาใกล้กูดิ ถอยกล้องไม่ทันอามา
ไอ้หลุม11กูเห็น ลูกนี่แหละขับคายขับขามัน เฉียวไอ้รถไปหน่อย
มึงช่วยกูดูดาเด้อ
แทงคู่กำกับนี่ทุ่มเท
โอ้โห
ไอสัตว์
ไอ้นี่
ไปไหนวะ
มองไม่เห็น มึงต้องลุกมึงต้องลุก
แล้วมึงมาตีใกล้กูเหี้ยแล้วกูกล้องกูก็ถอยไม่ได้ไอ้เหี้ยโอ้โห
เอาตูดมันโฟกัสตูดมัน
ไปได้ไหม
เอาไป ใช่ตามไป
โปป้อมนะฮะ เอ้ยโอ้โหไม่มีตีลมไม่มีตีลมเลยฮะ
ไม่มีสวิง
ไม่มีตีลมฮะ ถ้ากูเป็นแคดดี้นะคำเรียกป้านะกูต่อยนะ
จ๋า
ตาดีได้ตาได้เสีย โอ้นี่แบบ
สามหลุมค่ะ
อยู่เนาะเรา
ประธานเลยดูพี่ปุ๊เลยบอกฉันมาเอาเบียร์ให้
อยู่ตรง สาม
โอ้โหแม่งชอบมากอะ วงเลยมันช่างน่ารักจริงๆ เฮ้ยลอยว่ะเฮ้ยข้ามว่ะเฮ้ยไปแล้ว นู่นข้ามน้ำไปแล้ว
โอ้ไป
เออแค่นั้นแหละ
พี่ต้องตั้งลูกทิ้งไว้อะ เดี๋ยวมันจะนินทารับหลังอะ
ครับ โปปุฮะ โปปุจากเชียงใหม่ฮะเรา import มา
เบาโชค
เฮ้ย เหี้ย
ตรงนี้แม่ง
โทษสนามอีกแล้ว หรือไง
ไม่ใช่ไม่ใช่เห็นต้องเห็นอะว่ามัน
ดูโปโอก็ต่อนะฮะโป
เบา
โอ้ไม่หักหัวหัก
หักหายเลยอ่ะ
เลี้ยงกูไม่หัก
พาสี
พาสี่หลุมสุดท้าย
วันนี้พี่ป้อมเป็นไงบ้างรู้สึกไง ดีนะ
ดูดีดูดี
แดด
ตระกูล
แดดไม่ร้อนนะ
แดดไม่ร้อนบรรยากาศดี
พี่ป้อมมันตีแบบพี่พูดภาษาใครเนี่ย ตีมันกดเมียไงไม่รู้ ปูมันคน
บอกต้องมาเริ่มที่ออฟใหม่
เออ
หามาให้สันทนาการแบบ
อ๋อ อ๋อ โอเค
กูอะไรเนี่ย
กูรู้ว่ากูแม่งเยี่ยวรถหัวเข่าเวลายืนเยี่ยวกูต้องพิงอย่างนี้
เออ
แล้ว
นั่นไงเฮ้ยไปดีเนี่ย
ได้ดีเลยพูด
ไปดีเออไปดี
เยี่ยมป้อมเยี่ยมครับ
เอออ่ะ
ลงกรนำกูแล้วกูลืมละ
นวลกำแหง
เออโอ้ลงกรนวลกำแหง
แล้วมึงมานวลกำแหงทำไม ไอสัตว์มึงโหโกรธใครมาเนี่ย มึงเอาแม่นทุกหลุมเลยไม่ได้นะโอ้ไม่มีใครเล่นกับมึงหรอกนี่ดูโปโป โปปุโปปุ
โปโต
โปทัไทยภัยจันทร์
กูจะไปถนนครับ
เออพ่อชื่อสมจิต ไอสัตว์ไอเหี้ยแล้วกูจะตีไงมึงตีกันอย่างเงี้ย สุดท้ายนะ
ค่ะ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 เอาเลยค่ะเต็มที่เลยค่ะ สวยค่ะนายนายเข้าป่าทำไมคะ
วันนี้ก็เล่นก็รอบแรกก็
คือ
แดกหมูจากนครปฐมแล้วก็แดกหมูจาก
อัปเดตข้อมูล
พี่ตัวครับ
เพราะว่าอะไร
ก็ไปพี่ป้อมก็โดนไปผมก็รับทรัพย์ไป
มัน
โอเคไหม
ใช่
โอเค
งานเพลงเนี่ยงาน
โอเคเดี๋ยววันนี้สนุกมากวันนี้สนุกมาก
เพื่อนฝูง
แดกเบียร์กันเช็ด
เออเหี้ยขอบคุณมากปุ๊บสำหรับเบียร์
ก็คือ
ไอ้เหี้ยนี่ก่อนไอ้เหี้ยนี่ก่อน
ก็ดีครับ 40 41
ไม่สนใจ
สาธุเฮ้ยอาจารย์ผมคนนี้เป็นอาจารย์ผมเป็นโปรผมไอ้ตัวเป็นไงบ้างวันนี้
วันนี้สกอร์เท่าไหร่ครับ
วันนี้สกอร์ไม่รู้ครับ
เฮ้ยสกอร์
สกอร์อยู่ไหนไม่รู้
ที่เอาไปทิ้งแล้ว